Good man! Good man!
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เป็นไงกันบ้างเอ่ย สบายดีกันไหมคะ อยู่ที่เมืองไทยตอนนี้เป็นไงเอ่ย ร้อนหรือเปล่า เพราะว่านุ้ยอยู่ที่นี่วันนี้ฝนตกนะคะ ที่ฟลอริดาเนาะ ฝนตกพายุเข้านะคะ นิดหน่อยเนาะ แต่ก็ไม่แรงเท่ากับ อะไรนะ วันนี้ก็เห็นน้ำท่วมน้ำแบบน่าสงสารมากเลยค่ะ อยู่ที่นิวเจอร์ซีย์ นิวยอร์ก บร็อกลิน ควีนนะคะ น้ำท่วมหลังคารถเลยค่ะ บางคนก็เข้าไปในอพาร์ตเมนต์ในห้องในบ้าน แล้วก็พวก subway ก็น้ำท่วมนะคะ น่าสงสารมากเลย แต่วันนี้นุ้ยก็ย้ายแล้วนะคะ ย้ายโรงแรมนะคะ จาก ที่เดิมที่เราเคยอยู่นะคะ ตอนนี้ก็เราย้ายมาอีกที่หนึ่งเพราะว่าอย่างนี้ตอนนี้เราก็ยังหาอพาร์ตเมนต์ไม่ได้สักทีนะคะ เพราะว่าเราอาจจะมีสเปคมากแล้วก็ สิ่ง อพาร์ตเมนต์ที่เราชอบเขาก็ดันไม่อนุมัติอันที่เราชอบ อันไหนที่เราไม่ได้ชอบ มันก็จะสลับกันไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่เราก็จะหาให้ได้ภายในอาทิตย์นี้นะคะ เพราะว่ามันก็เริ่มนานแล้วเสียเวลาในการที่เราจะต้องหางานหรือเริ่มต้นธุรกิจใหม่นะคะ เพื่อนๆ เห็นไหมคะ ข้างหลังของเต็มเลยคือเราวันนี้เรา check out ออกมาแล้ว เราจะมา check in อีกโรงแรมใหม่นะคะ นี่คือตอนนี้เรามาถึงแล้วทอมเข้าไป check in นะคะเพื่อนๆแล้วเดี๋ยวนุ้ยจะพาเพื่อนเข้าไป check in โรงแรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะเห็นเขามีบริจาคเลือดนะคะ เดี๋ยวนุ้ยจะพาเพื่อนไปบริจาคเลือด คือทอมจะไปบริจาคลองดูนะคะ ว่าเราจะได้บริจาคหรือเปล่า เพราะว่าเขาจะมี gift ของขวัญให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเราจะไปดูกันว่าอย่างเราเป็นนักท่องเที่ยว เพราะยังไม่ได้มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งในที่นี่นะคะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือไม่ได้ เพราะว่าแต่ละที่กฎหมายมันไม่เหมือนกันแต่ละรัฐนะคะ เพื่อนๆพร้อมหรือยังเอ่ยถ้าเกิดว่าพร้อมแล้ว เตรียมตัว let's go ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าการบริจาคเลือดที่นี่เป็นยังไงเนาะ ก่อนอื่นเราก็รอ check in ก่อนนะคะ เอาของเข้าไปเก็บไว้ในห้องเรียบร้อยก่อนเราค่อยขับรถออกไปข้างนอกกันค่ะ อ๋อเพื่อนๆ เป็ดมาจากไหนคะเนี่ย มันหลงมาจากไหนคะ มีอยู่ตัวเดียวเดินรอบๆโรงแรมใส่หิวอะค่ะ หาของกินดูสิคะ ก็ดูแล้วน่าจะแก่อายุเยอะแล้วนะคะเนี่ย ดูขนดูไอ้เนี่ยค่ะ มอมแมมเลยค่ะ ดูสิคะหิว หาของกินค่ะเพื่อนๆ <laughs> เดินตุ้งติ้งตุ้งติ้งหลงฝูงมาจากไหนเนี่ยตัวเดียว กินมะเขือเทศไหม เอามะเขือเทศให้ อ่ะ ชีอ๋อ she eat lily she eat tomato เขากำลังกินมะเขือเทศแตกแล้ว <laughs> Good job อันนี้ good job Are you like that?
Eat these?
Yeah, she ate. She hungry. She look around for food.
I think she'll eat anything.
Yeah, she look around hotel for some food. <laughs> หิวมากค่ะ เดินหาอาหารกิน ถามว่าขนมให้ กินใหญ่เลย
She eating them?
You give my banana.
Yeah. It's good for their health.
เอากล้วยให้ค่ะ กล้วยฉาบ ให้อ่ะ
Good.
<laughs> Happy? Are you happy? หิวใหญ่เลย อ๋อเพื่อนๆ วันนี้นุ้ยมีเรื่องจะเล่าให้ฟังค่ะ พอดีระหว่างที่เรารอ check in ที่อเมริกาเขา check in ตอนบ่าย 3นะคะเนาะว่าเขาไม่ได้ check in เหมือนเราบ่าย 2นะคะ เช็คประมาณบ่าย 3ถึงจะเช็คได้จริงๆเนาะเราก็ระหว่างนั้นเราก็รอแต่ว่า check out นะก่อน 11 โมงแต่ check in ก่อนบ่าย 3นะคะ ระหว่างนั้นเราก็เลยมานั่งอยู่ที่แมคโดนัลล์คือรอเพื่อจะ check in โรงแรมใหม่ใช่ไหมคะ แล้วพอดีผู้หญิงคนเมื่อกี้นะคะ คุณยายเมื่อกี้เขาเดินมาแล้วเขาไม่มีตังค์เนาะเขาก็มาเดินขอคนนู้นคนนี้เราเห็นนานแล้วเราก็เลยทอมก็เลยเดินไปเอาตังค์ให้เขานะคะ เอาใส่ในกล่องของ โดนัทนะคะ เขาก็เลยคิดว่ามีโดนัทแต่ทอมบอกว่าไม่ใช่มันมี มากกว่านั้นฉันมอบของขวัญให้เธอ เอาเงินใส่ในนั้นแค่ 20อะค่ะ ให้เขาไป แล้ว คุณยายเขาก็หายไปพักนึงจนเราลืมแล้วล่ะค่ะ
She will come back again.
เขาก็เดินกลับมาเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ
Hello.
นี่คือเขาเดินกลับมาเปิดประตูเพื่อบอกว่าขอบคุณ แล้วเขาก็ซาบซึ้งมากที่เอาเงินให้เขา
You okay? Better?
เพราะว่าเขามีเงินติดตัวอยู่แค่ 1 ดอลลาร์นะ
All right, you take care of yourself.
คะ แล้วเขาบอกเขาดีใจมากเขาขอบคุณเขายิ้มตลอดเลยเห็นไหมคะ
Thank you.
เขามีความสุขมากเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะเรื่องเล่านะคะ โอเค แล้วเราก็แวะไปซื้อลอตเตอรี่กันด้วยนะคะ ลอตเตอรี่ของฟลอริดาที่อเมริกาเนาะ ก็รอดูนะคะ ผลออกวันเสาร์ว่าเราจะถูกหรือเปล่า เดี๋ยวจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะไปให้ บริจาคเลือดกันต่อค่ะ
Good man! Good man!
Why?
Fucking bullshit.
You don't. โอ้ยเพื่อนๆคะเสียความตั้งใจมากเลยค่ะ ทอมเสียอารมณ์มากเลยค่ะ พอเข้าไปแล้วเขาให้กรอกข้อมูลใช่ไหมคะ ชื่อนามสกุลอะไรอย่างนี้ แล้วก็ให้กรอกที่อยู่เผอิญทอมไม่มีที่อยู่ถาวรของรัฐนี้นะคะ เราก็เลยไม่ได้ให้บริจาคเลือดสรุปว่า กลับกันค่ะ <laughs> กลับโรงแรมกันค่ะเพื่อนๆ โอ้ยวันนี้ฝนก็ตกนะคะ ช่วงบ่ายๆมาตกตั้งแต่บ่ายมา ตอนนี้เราถึงโรงแรมกันเรียบร้อยแล้ว พักผ่อนกันดีกว่าค่ะ โอเคค่ะเพื่อนๆ <laughs> ตอนนี้เรากลับมาถึงห้องแล้วนะคะ เพราะว่าเราเพิ่ง check in กันแล้วเราก็ออกไปให้บริจาคเลือด แต่เผอิญเขาไม่รับนะคะ คือที่จริงอ่ะเขารับแต่ว่ามันไม่มีที่อยู่ถาวรที่เราจะเซ็นลงไปในนั้นนะคะ เขาก็เลย แต่ทอมก็เลยไม่ได้บริจาคนะคะ สรุปว่าเราไม่ได้บริจาคเลือดเนาะก็วันนี้ทำบุญให้กับผู้หญิงแก่คนหนึ่งแค่นั้นที่บริเวณโรงแรมนะคะ ที่เรามาอยู่ จะโล่งแล้วก็แบบหายใจหายคอสะดวกหน่อยด้านหลังก็จะเป็นพวกแม่น้ำนะคะ มีเรือจอดเต็มเลยค่ะดู ชั้น 4ก็จะเห็นวิวทิวทัศน์ที่สูงขึ้นหน่อยนะคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ เป็นไงบ้างคะวันนี้เราพาออกไปให้บริจาคเลือดที่เมืองนอกดูว่ามันแตกต่างจากเมืองไทยไหมเมืองไทยนี่คือบริจาคฟรีแต่เราก็ไม่ได้เงินอะไรเพราะว่าอยู่ที่เราเต็มใจไหมแค่นั้นใช่ไหมคะแล้วก็นอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอแต่ที่นี่คือถ้าบริจาคเลือดนะคะก็จะได้เงินเขาจะให้กิฟต์เป็นของขวัญเหมือนปลอบใจเราอะไรอย่างเงี้ยให้20 ดอลลาร์เป็น card gift ของขวัญให้เรานะคะก็ แต่เผอิญทอมไม่ได้ให้บริจาคนะคะก็เลยไม่ได้อะไรเพราะว่าเราก็ที่แรกคิดว่าจะตั้งใจไปให้บริจาคเลือดเฉยๆแต่เผอิญไม่มีที่อยู่อย่างที่บอกเบื้องต้นไม่มีที่อยู่ถาวรเนาะก็เลยให้ไม่ได้นะคะ โอเค ถ้าเกิดเพื่อนๆมีอะไรที่บางคนเพิ่งจะย้ายมาเพื่อจะมาศึกษาอยู่อเมริกาว่าอยู่รัฐไหนดีเป็นยังไง ก็สามารถไปดูใน playlist ของนุ้ยได้เลยนะคะ นุ้ยทำเป็น playlist ไว้ว่าแต่ละรัฐ มีทั้งหมด 24 รัฐที่นุ้ยไปมาแล้วนะคะ แต่บางรัฐก็จะอยู่นานก็จะมีข้อมูลเยอะหน่อย บางรัฐก็ไปอยู่แค่วัน 2 วันก็จะมีข้อมูลนิดนึง ก็สามารถไปดูใน playlist ของใน Facebook นุ้ยดู เอ้ย ใน YouTube นะคะ พูดผิดพูดถูก ค่ะเพื่อนๆก็สามารถไปดูในนั้นได้ว่าแต่ละรัฐเป็นยังไงนะคะ ก็ยังไงคลิปนี้นุ้ยก็ขอขอบคุณมาก ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอใหม่ให้เราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเจออะไรที่แปลกๆหรืออะไรที่มันแตกต่างจากเมืองไทย หรืออะไรที่พอแนะนำหรือเป็นประสบการณ์ที่ดีหรือไม่ดีเราก็จะแชร์ให้เพื่อนๆได้ชมกันเนาะยังไงคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ทอมมี่ บ๊ายบาย
Bye.